ผลงานการแสดงละครและภาพยนตร์ของอานัส ฬาพานิช อี พี สอง พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สิงห์รถบรรทุก รับบทชาญ บ้านสั้น พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สารวัตรเถื่อน รับบทละหมาด ข้ามาคนเดียว รับบทพันตำรวจเอกขาน ขุขันธ์ จุดกลับใจ รับบทอิบรอฮีม ภาพยนตร์ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ หักลิ้นช้าง รับบทปราบ ปุญโญบัตร นักบุญทรงกลด รับบทกฤษ วัฒนชัย และเสือผาด มัสยา รับบทหม่อมเจ้าสดายุ มยุรฤทธิ์ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด วิหคหลงลม รับบทจักร สกาวเดือน รับบทหม่อมเจ้าสดายุ มยุรฤทธิ์ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รอยอาฆาต รับบทพันตำรวจตรีคมกฤช พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปีกหงส์ รับบทพงษ์ รับเชิญ สิงห์สั่งป่า รับบทเชียงผาและเลียงผา รับเชิญ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทางเสือผ่าน รับบทหาญและเสืออิน พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เสาห้ารีเมค รับบทพันเอกอานัส ฬาพานิช รับเชิญ ขวางทางปืน รับบทเผด็จ แดนสวง รับเชิญ มัจฉา อันดา รับบทเจ้าพระยาเดชามนตรี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก สร้อยนาคี รับบทเจต ฤทัยบดี รับบทอำมาตย์สอน พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เงากามเทพ รับบทกมลทัต ทักษสูตร